หนึ่งวิธีในการเช็คแก๊สรั่วเช็คอย่างไรสมใจการค้ามีคำตอบให้ค่ะ การเช็คแก๊สรั่วของแก๊สปิกนิกนะคะนั่นก็คือทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆตอนแรกขึ้นโครงแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะเราก็ถอดโครงออกพร้อมกับฝักบัวนะคะเหลือแต่ตัวทองเหลืองไว้นะคะ ตัวทองเหลืองนะคะตัวนี้ แล้วก็เอาน้ำยาล้างจานค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะใส่เข้าไปในป๊อกกี้นะคะผสมน้ำแล้วเราก็ฉีดเข้าไปที่ตัวหัวทองเหลืองกับตัวลูกกลิ้งค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะฉีดแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะถ้ามันรั่วเนี่ยมันก็คือจะเกิดเป็นฟองลูกโป่งค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราเช็คให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ จะรั่วแบบนี้นะคะเราเช็คเข้าไปเลยนะคะ
การรั่วของแก๊สปิกนิกนะคะแก๊สจะรั่วจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเป็นฟองลูกโป่งเลยนะคะนี่ค่ะรั่วนะคะ เมื่อเรารั่วเราก็ต้องใช้งานไม่ได้แล้ว
เมื่อเพื่อนๆเห็นรอยรั่วแล้วนะคะควรที่จะหยุดใช้แล้วเรายกถังแก๊สใบนี้ไปที่ร้านค่ะแล้วบอกเขาว่าถังใบนี้วาล์วรั่วนะคะให้เขาเปลี่ยนถังแก๊สใบอื่นให้กับเรานะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะคะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดแชร์กันด้วยค่ะเพจสมใจการค้า ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หก ห้า แปด ขอบคุณค่ะ